นะคะ อีพ่ออยู่ดีมีแห้งอยู่เนาะ
อยู่แดงมี
อืม
ดีหม
ดมดอกไม้
ดมดอกกุหลาบ
เออ <laughs> คิดฮอดตายงเนาะคำนี้เนาะ
เออ
อืม
ตะยง ดีหมดมดอกไม้
โอ้ แล้วไปแล้วแล้วก็คือไปรับแท้เนาะแล้วก็บ่ส่งข่าวส่งข่าว
เอามาตัวเท่นึงตัว
ตัวว่าจังได
เว้ย ห้าสิบแล้วเอาพ่อนะ
เออ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้วิสุพิตานะคะ อยู่บ้านพักเสียงอิสานค่ะทุกคนค่ะ มาบ้านพักแล้วมาอัปเดตนะคะว่าอะไรยังไงจังใดแบบใดนะคะ เข้ามาแล้วมาพ้อผู้เฒ่าค่ะ
เออ
<laughs>
ผู้บ่เฒ่า
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็มู
เออคำว่าสั่งคืออยู่
เออ ผู้เฒ่าก็มูล่องลงมากกับแม่สุพิตาเนี่ยล่ะเออ นะคะ อีพ่ออยู่ดีมีแห้งอยู่เนาะ
อยู่แดงมี
อืม
ดีหม
ดมดอกไม้
ดมดอกกุหลาบ
เออ <laughs> คิดฮอดตายงเนาะคำนี้เนาะ
เออ
อืม
ตะยง ดีหมดมดอกไม้
โอ้ แล้วไปแล้วแล้วก็คือไปรับแท้เนาะแล้วก็บ่ส่งข่าวส่งข่าว
เอามาตัวเท่นึงตัว
ตัวว่าจังได
เว้ย ห้าสิบแล้วเอาพ่อนะ
เออ เอาห้าสิบซ้ำนี่บ่
ทื่นทั้งนี้ก็ทำไมห้าสิบมา
เออ
จดจดแล้วว่า
เออ
ห้าสิบว่า
ห้าศูนย์บ่
ห้าศูนย์เนี่ย
เออ
ออกอะไรไปจับว่าบัดนี้
ออกตัวใด
เก้าหก
<laughs> โอ้ยยังมาตัวกันอีกอยู่เตี้ยอืม
ขนาดไปเรายังไม่หยอกกันอยู่
อืม
เออเราคนมักหยอกคนมักตัว
อืม อุ้ยผู้บ่าวก็แหมผู้บ่าวแปรยิ้ม
ว่าแปรยิ้ม
อืม คืออยู่โดนแท้ <laughs>
กับบ่ตายคือสิบ่หนีดอก
เออ ตายค่ากันพุ่นละติ
ตายฆ่ากันพุ่นล่ะ
อืม
ใส่หลามีเนาะกับบ่หวาน ซ้ำนี่ซ้ำนี่เขาขายได้ที่ห้าร้อยพุ่นเด้อ
อิหยังพ่อ
ด้วงเดี๋ยวนี้เลี้ยงด้วงเลยเด้อเดี๋ยวนี้
เขาเลี้ยงร่วงซะนี่
ฮะ
เดี๋ยวนี้เลี้ยงด้วงอยู่หลังบ้าน
เหรอ
เออไอ้ลงมือนี่แหละ ไอ้ลงมือนี่แหละ
อันนี้ผมลวกมันแล้วเด้อ
อันนี้ลวกแล้วปะ
แม่นอันนี้
เดี๋ยวไปแกงปะ
อันนี้ อันนี้นอกดิบไว้นี่
โอ้ยใครใครเลยอ่ะ
แม่น
เอาลง
แกง
เอา
แกง
ขนม
ถ้วยมาแบ่งไว้
แกงต้องผสม
แบ่งสิอันอันแกงใส่น้ำผสมมาแล้ว
แกงต้องน้ำผสมมาแรงเนี่ย
เลี้ยงด้วงเหรอ ไอ้นบเลี้ยงเหรอ
แม่นกเลี้ยง
ทำพ่อยายแล้วว่าแม่สิเลี้ยงด้วง
นี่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 
เออนี่ละ
อ๋
ย้าย
นี่
อ
สนใจสั่งได้
โอ้นี่อันนี้อันนี้รวบแล้วมันมัน
ตามเพิ่มตาม
โอ้ย มันก็เป็นตาย้านอยู่เด้เห็นว่าก็เด้
เออย่างดีแล้วหรอ
เจ็ดสี่ได้ป่ะ
อ
เออเจ็ดปีได้
เอาเอาอีหยังให้มันกินน่ะ
โอ้ยตีให้แตก
มันมีอาหาร
ฮะ
มีอาหาร
เป็นอาหารมัน
มีคนมีอาหารมันเอง
อืม อ๋อเหรอ
ประเทศ
อันนี้ผมผม ลวกไว้แล้วว่าแช่ตู้เย็น มันมันก็เลยออกผิวใหม่ๆในตั้งนาน
อืม เฮ้ยแกงแกงแกง
เดี๋ยวสิเอานั่นเอาน้ำไม่สนไม่รัด
เป็น
เหมือนแต่ดิบๆเขาเฮ็ดแต่อันที่น้ำปลาเลยแบบ
เออ
แมน
เออ
กินดิบเนี่ย
เออ
เออเขากินดิบ
กิน กินดิบก็กินได้
เอ้ย
แต่อยู่เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะป่วย
เออกินกินดิบเป็นขั้นขั้นกินดิบนี่เป็น
อันนี้มันก็คือตอนนี่แหละ
มันก็คือตอนนั่นแหละอันนี้
ยาเพิ่มพลัง
อืม
อันนี้ลวกสุกแล้วแต่พ่อพ่อลองกินเนี่ยกินได้เลยเนี่ยผมลวกสุกแล้ว
อืม
นึกเอววะล่ะ เอาเงินมันดันนักลิ้นนะ
อ่ะ
เป็นได้พอรสชาติ มันมัน
เอากระด้วงเนาะ
คืออันนั้นดักแด้วะ
อืม
มันกว่าอร่อยกว่า
รอดิ
จากกว่าแก
บ่เคยกินจักเที่ย
ดังแดดแล้วพี่ขายางดิ
แม่นบ่
อืมนวด
อันนี้ซื้อซื้อบ่นี่ลุง
ฮะ
ซื้อบ่นี่
ผมเลี้ยงจังไหม
เอาเลี้ยงเอาเอามารีวิวได้เนี่ย
เอาไปปลูกบ่
กับผมล่าออกจากบอสโจผมก็ไปเลี้ยงนี่แหละ
มารีวิวได้เนี่ย
อ
ด้วงมะพืร้าวมันมา
ม อันนี้อ้ายหยังจ้ะนี่ชื่อหยังก็จ้ะ
ปลาข้อใหญ่ครับปลาข้อใหญ่
คอย ปลาคอใหญ่เพชรบ้านแพง
ปลา ปลาข้อใหญ่เพชรบ้านแพง
อืม
ไปประชุมก็ไปเห็นกันดูอยู่
พี่โอโอพี่ออกมาเลี้ยงเลี้ยงด้วงแล้ว
จำบ่ได้
เขาเป็นตะเลียง
หนู บ่ใครจำหน้าคน
โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมมาอยู่
ตอนนี้เขาขาย
อืม
โลสิบขีด
โลสามร้อย
โลสี่ขีด
โลสี่ขีด สี่ขีดมันพอเครื่องโลอยู่
โลสิบขีด อันนี้สิมาเฮ็ดอีหยังกินพ่อ
แกงแกง
แกงใส่หน่อไม้ส้มครับ
แกงใช่ไหม
ถ้าบ้านเฮาก็มี มีมีแกง
คั่วคั่วคั่วรสก็ได้
มีแกงไม่กว่า แต่ว่าทอดเนี่ยสุดยอด
เออทอด
ทอดเดี๋ยวมันตีมันตีกลมแบบไอ้นี่เลย
อ๋อ อืม
ทอด อันนี้มันสดๆอยู่
อันนี้เขาเอิ้นด้วงแม่นบ่
ด้วงสาคูหรือด้วงมะพร้าวนี่
ด้วงสาคูด้วงมะพร้าว
เออ
เนี่ยไปเฮ็ดเจียวมันเหรอ
อืม เอามากินดิบหรอบ่ แกงใส่หน่อไม้ส้มบ่ตาชะลี
เออแกงต้นน้ำไปส่งอยู่โว้ยน้ำไปส่งไหม
อืม อืม
สดบ่ว่างซ่อน
เออ
อืมเพราะว่ามันเมียนเดียว
<laughs> พอมีส่วนเดียว
ยางซ่อนกัน
ซุมื้อนี้
คันว่างคันว่างพื้นเดียว
เออซุมื้อนี้กินซ้อนเดียวกันบ่ได้เด้ตาชะลี
เออแมนแมนแมนโควิดโควิด
อ๋อ คันสิมากินน่ะต้องพกซ้อนไผซ้อนมันเด้
วางซ่อนมาได้
ซ่อนไปซ่อนมัน
เออวางซ้อนบ่ได้เด้
ซ่อนพ่อเฒ่าตั้งหากซ่อนลูกเขยตั้งหาก
เออ
กินร้อนช้อนเผาไปพอ กินข้อนซ่อนเผาเอา
เออ
ดาสโล
ซ่อนไปซ่อนมัน
ต้องซ้อนไผซ้อนมันเท่านั้น
อืม
อืม
พ่อเฒ่า มีนิทานอยู่ไม่นบไอ้มึงนิทานนิทานกูไปใช่ไหม
อ่า นิทานหยัง
มามามาอยู่นิทาน
อ่านิทานหยัง
ทายเอานิทานมีนิทาน นิทานก้อม
อ่า
พ่อเฒ่าก็เลยเคยกินเขาน้ำกัน
อืม
ลาบนกขุมตัวนึงนกขุมตัวนึงมันน้อยน้อยเนาะ
อืม
ลาบนกขุม ต้องเอาก้านกล้วยใส่น้ำ
อืม
ลาบนกเนี่ยมันจะแซ่บ
ลาบซื่อๆบ่ได้
ลาบลาบซื่อๆบ่ได้ถ้าบ่ใส่ก้านกล้วยน้ำบ่แซ่บ
อืม เหรอ
ลาบนกนกยังก็แล้วแต่
บ่แม่นเอาใส่เพื่อให้มันได้หลายซื่อๆบ่หรือใด
บ่แม่น
เหรอ
มันคือคือคือกันกับก้อยกระปอมเนี่ย
อ๋อ
ก้อยกระปอมมันเอาบักนาวใส่กับบ่แซ่บ
อืม
ขึ้นไปย่างโดนน้องผู้ใดเลย
ต้องบักม่วง
อืม
ต้องบักม่วงน้อยฟักฟักใส่มันจะแซ่บ
จ้ะ อืม
คุณคุณหนา
นกขุมตัวน้อยๆแหม
จ้ะ
บ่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 อ้วนครับ
มันได้น้อยๆเนาะ มันกินข้าวน้ำกัน
อืม
อันลูกเคยเป็นคุยซะเนี่ย ลูกเคยเป็นคุยจะได้คุยคุยลาบนกขุมมัน
อืม
พ่อถอกแล้วว่าห่วยมันก็คุยอาทิตย์มันก็เบิดไปจนตัวว่าสิ
อืม อืม
โอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวพ่อ ลูกว่าคักคำบ่ได้คุยลูกลูกว่าแซ่บพอ
แซ่บบ่พี่
อืม
นะ
แซ่บอยู่บ่
อืม
ลูกเคยว่า ก็เลยพ่อถอกก็เลยห่วย แก้แค้นลูกเคยพ่อถอกปั้นเข้าได้ปั้น
มาหมาจะห่อนี่
อืม
เข้าแล้วก็
บ่
ปั้นเนี่ยเอาซอกเน็กมาเนี่ย
กินง่าย
อืม
ซอกเน็กขับเข่ากุนโซโวลง
อืม
ไม่ญี่ปุ่นบ่
เอาซ่อนตักลาบนกกลุ่มใจ ตักใจสองซ่อนสามซ่อนเอาพอเกยตั้งสั้นลูกเคยว่า
ใส่เขียวปลอมบ่บ่อยาก
อืม
พ่อมักใบ
ใส่บ่
อืม
ไม่กินข้าวแซ่บบ่แซ่บบ่
พ่อมักใบตัวลูกพอนะว่า
อืม
โอ้ย มันก็หมดเถอะแล้วลูกเคย ลูกเคยก็
บ้านตะเกียบแต่อัน
คือว่า บาดนี้ลูกเคยก็เลย
อันนั้นบ่ ไอ้อัน
ลุกขึ้น
เขียวบ่ทันได้รู้เรื่องเนาะน่าจะตอนนี้เนาะ
ลุกขึ้นเหี่ยวจะพระเขาลูกเคยเหี่ยวจะพระเขาเลยนี่
มันบ่
อืม
ไปถอนมันบ่นี่
ลูกเคยเหี่ยวจะพระเฒ่าพ่อเฒ่าก็เลยว่าเอ้า
ว่ามันมันหลุดเอง
มึงเอ็นสั่นอาทิตย์สั่น
อืม
ฝนตกตัวพ่อว่าสั่น
อืม
มันสอนมันว่าตะกี้สอนตั้งเงา
เออพ่อเฒ่า วางซ่อนต้นตัว
มีรูปสมัยตะกี้บ่
ได้ถาดพระเขาใส่หัวลูกเคยพัง
เออ
มาม่าจะลวกโดนไหลลวกโดนไหลมันบ่แซ่บมันเปื่อย
เอาไปยัง ไม่ยังเอ็นที่เหรอ
กินแบบ พอดีพอดี
พ่อว่าสั่น เอ้าฝนตกก็จะมีฟ้าผ่า
ต้มข้าวแกงลวกมันยากอยู่มาใส่
พ่อเฒ่าว่า มีฟ้าผ่าตัวสั่น
อืม
วางลงกับลูกเคยเตะผ้าเขาด้วย เอาเงินจะอาทิตย์แมงเลยเอามีฟ้าผ่าก็ต้องมีพายุตัว
<laughs>
เทผ้าเขาลง เอาไปว่าลูกเคยกับพ่อสอนวางไว้กันเลย
อ๋อ
ตีกันข้าผ้าเขา
ยากเนาะ
ครับมารีบมานี่
ฮะ
ลูกลากครับ
อ่ะ
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดี
กลับแล้วบอก
สวัสดีครับครับครับแล้วเพราะว่า
ค่ะ
ไม่
เดี๋ยวจะไปทำอาหาร
อ่า
พี่
แล้วเมื่อหลังหลงที่มันนี่ทำไม
เอ
เออ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับพี่
อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคน
ครับผมครับมัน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 
เดี๋ยว
ครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคัน
สวัสดีครับ
มันดีเดี๋ยวเสียเอิ้นเด้อ
อืม
ครับ
ผมบอกว่าแม่นผู้ใดคุณคุณนายอยู่
เอาเบอร์เอาเบอร์เอาเบอร์โทรเนี่ยเบอร์โทรเนี่ย เอาเบอร์โทรเนี่ยพ่อที่ถ้าพ่อจะเลี้ยง
ครับครับครับ
ป้าพ่อไอ้กิมเงินดิ
อืม หาพ่ออยากเลี้ยงด้วง
ครับผม
เออ
เออ
ว่า
เมมซื้อเมมซื้อ เมมซื้อไปพ่อ
บักสมซอยพี่น้องเต็มต้นเนาะ
เลี้ยงกุ้งโอ้เลี้ยงกันด้วง
พ่อเลี้ยงหยังตอนนี้พ่อเฮ็ดอิหยังอยู่ตอน
ด้วง
เรียนด้วย
เลี้ยงด้วงเผา
เรียนด้วย
อืม
ด้วงมะพร้าว
ด้วงมะพร้าว
อืม
อืมถ้าภาษา หนึ่งก็ว่าได้ก็
ต้องไปยังสั่นล่ะ
ด้วงสาคู
ด้วง
ด้วงสาคู
เดี๋ยวต้องไปคุย
อืม
สาคูนี่เป็นด้วงของภาษายังไง
อืม
มันมันมันมาจากทางใต้ถ้าด้วงมะพร้าวเนี่ย
มาจากทางใต้เออ
อืม
บ้านเฮาเอิ้นเอิ้นด้วงไผ่ด้วงตาล
เออเออเออ
อืม
ทั้งทั้งทั้งใต้นี่คือต้นผ้ามันไหล
แม่นครับ
อืม
ต้นผ้ามันไหลก็ปั้มถิ่มนะเขาก็เลยนั่น แต่ว่าไม้เผาเนี่ยเขาบริถิ่มนะภาคใต้
อืม
ครับ
เขาไปเฮ็ดรีสอร์ทเนี่ย
แม่น มันสิ
พ่อไปพักอยู่
เป็นเป็นตะไก่แท้
เออ
ไอ้หาด
ปะเตออยู
หาดหาดหาดแม่พิ่มพ์หาดแม่พิมพ์
โอ
มันอยู่โดนมันจะ
้
เออ
โดนให้
หาดแม่พิมพ์
เออ
คนที่ไม่ต้องไม่เผาบัด
อืม
รีสอร์ท เสากับไม่เผาฝากับไม่เผาขางตรงกับไม่เผาเนื้อมุ้งกับไม่เผา
อืม
ก็ไปนอนอยู่หัน
เอาพ่อ เดี๋ยวเราไปมันก่อน
เนี่ย
เออ
เนี่ยอย่าไปเขาดูดิล่ะ
ไปเลยลูกขอตัว
ครับผมครับ
ยังก็หมอเขาทำลายมายังก็
ทำนายว่าโควิดสิหนีหรือบ่หนีสิไปหรือบ่ไป
อืม
นี่แกนมา
ก็ เขาว่า เจ็ดปี
ห่วย อันจะเข้าจักปีแล้วตอนเนี้ย
โควิด มันก็สองปีอืม
สองปี แหมมันสิได้ลำบ่พ่อ
เจ็ดปี คนนี่
คนใด
คนในเมืองไทยคนในโลกเนี่ย
อืม
กำหนดที่เขาเว่าไว้ในใจพวกเขาเฮ็ดโควิดขึ้นมาเนี่ยเขาใจคนตาย
อืม
เท่าไรคนเนี่ย อีกเจ็ดเดือนยังจะครบ
อีกเจ็ดเดือน
อืม
มันก็ข้ามปีหันตัว
พูดละ หลังสงกรานต์ไปพูดละ
อุ้ย
อีกเจ็ดเดือนยังจะครบ
อืม
ครบกำหนดที่ตายย้อนโควิดเนี่ย
จ้า
เขาทำนายไว้บางสิ
อันนี้ฟังมาเนาะ
ฟังมา
อันนี้จักแม่นบ่แม่นก็บ่รู้
โมเมนโมโมเมนบ่จัก
อืม
แต่เขาบอกไว้บางสิ
อืม
เจ็ดปี ก็สิ ก็สิ คือเอดส์ใช่ไหม
อืม เทื่อสิมียา
อืมคือเอดส์ใช่ไหม
อืม
เอดส์นี่ สองปีสามปีปีแรกๆจ้านกันยังขนาดมันบ่ล่ะ
จ้า
โอ้ย ย่านคักหลาย คือเฮาย่านโควิดซุมื้อนี้
อืม
ซุมื้อนี้คำว่าเอดส์นี่จะบ่ค่อยมีแล้ว
จ้า
ที่บ่เว้ากันแล้ว อีกเจ็ดปี
อืม
คำว่าโควิดมันจังสิบ่จังสิหายาได้
จ้า
จังสิหายาได้หาแนวรักษาได้สิหาแนวทาง ป้องกันได้ ผู้ลางคนก็ว่า ฟ้าทะลายโจร
อืม
ผู้ลางคนว่าก็ว่ากระซ้ายขาว
อืม
แต่ไข่หัวที่ไข่ผักอีตู
อืม
ผู้ลางคนก็ว่า อืม แล้วบัดนี้อีหนึ่งอยู่เมืองนอก อีนั่นเพิ่นว่าจาทิฟฟี่นี่ก็ได้แล้ว
จ้า
อืม กินยาทิฟฟี่นี่ก็หาย
แล้วแล้วแต่ผู้ลางคน
อืม มันสิเป็นคือ มันสิเป็นคืออันผู้ลางคนเจ็บท้องกินโคลากับเซาน่ะนะ
อืมอืมอืม
อืม เจ็บท้อง
กินสปอนเซอร์ก็เซา
ที่เป็นที่ใจ เออกินสปอนเซอร์กับเซากินกิน
อืม
สปอร์ตกินสปอร์ต
อืม
กับเซา
<laughs>
จะไม่ยี่ต้อยนี่เก็บท้องนี่ ยาธาตุสี่ตากิเลน
เออ
กินเท่าละขวด ขวดละสามสิบกว่าบาท
อันแม่ใหญ่ต้อยคือผู้ใด
เมียพ่อเชลี่
นี่บ่เมียพ่อใหญ่เสรี
ในเมียผู้เฒ่าไป
โว้ย
คน
เว้าดีเนาะได้เมียผู้เฒ่าแหม
คนรอๆไป คนรอๆไปในเมียผู้ให้ผู้ให้ทั้งเฒ่า
อืมอืม
แต่เป็นสาวก็คืออยู่หรอวะ
ปักเฟื่องบินเด้ว่าสเตียแม่ มาตีกันตอนเฒ่าเด้อ
อันเป็นจังว่า เป็นจังว่าสันที
อืม
มัน เจ็ดปีเนี่ยคนเขาก็จะหายาได้
จ้า
คือกับเอด ตะกี้ตายคำว่าเอดตายเอาไปฝังไว้ปราสาทเอาไปเผาปราสาทคนกระยาด
อืม
ตะกี้ เฮ้ยจะไปใกล้เด้อหันมองนะเขาเจ้าเผาคนเป็นเอดตายนี่
อืม
ย่านไหล สมัยซุมื้อนี้พันญาติโควิด
อืม ใกล้กันว่าได้แล้ว
เออ บาดนี้มียายหนึ่งอยู่ภาคใต้บาดนี้ เราคือฉลาด เราฉลาดกว่าเขา เราไปฉีดวัคซีน
อืม
เห็นไหมล่ะ
จ้า
ฉีดวัคซีนเขาทราบว่าตายเด้ฉีดวัคซีนตายเด้พิการเด้
อืม
อันนั้นอันนี้เด้ป่วยเด้อยู่ดีๆไปฉีดกับป่วยเลยเด้
อืม
เออพิการเลยเด้เขาบอกว่า
อืม
จะไปฉีดวัคซีนจะว่าย่านตายบ่อีแม่พะนะลูกว่า เราหลดว่าขึ้นเบ้าขึ้นแมนความเราบัดทุกคำเลย
ว่า
ถ้าตายย้อนวัคซีนสูสิได้ล้างหน้ากู
อืม
ถ้ากูตายย้อนโควิด มึงไผได้ใกล้กูเลยแล้วว่า
โอ้แม่นอยู่
อืม
แม่นความเลาว่าอีหลี
อืม
อืมไปฉีดแล้วเด้เนาะ
เราเลยบอก เออเราถือ
อืม
เราบอกถือ ขั้นตายย้อนวัคซีนเนี่ย ทั้งหมอทั้งรัฐบาลทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นายกนายก
อืม
ผู้ใดเขาสิเกี่ยวข้องน้ำมัน
อืม
เขาสิบ่บอกน้ำมัน
อืม
ญาติพี่น้องก็จะได้ว่าเบิ่งกู
ก็ได้มาเผา
อืมจะได้มาเผากู
อืม
เราว่า ขั้นตายย้อนโควิดที่เขาห่อผึกพลาสติกสุกเขาเมมเลยเรียบร้อย
อืม บ่เห็นเลย
บ่ได้เห็น พ่อแม่ลูกเต้า หลานเหลนหลอนใกล้บ่ได้เลย
อื ม แม่นอยู่แม่นความเลาอีหลี
แม่นความเราว่าเราเว้าถือ
อืม
ถ้ากูตายย้อนโควิดสูบ่ได้เห็นหน้ากูนี่แล้วว่า
อืม
ถ้ากูตายย้อนวัคซีนนี่สูได้ล้างหน้ากูนี่แล้วว่า <laughs> โอ้ไม่ใช่นี่เว้าถือ แล้ววันนี้เพชรก็จะไปหุ่มนี่มันบ่ล่ะ
แม่น
ตายย้อนวัคซีน
ไผก็สนใจเด้
เออ บ้านนี้เพ้อเพอ บริษัทเฮ็ดวัคซีนนี่อยู่ประเทศไหนล่ะ
อืม
มันก็ต้องมารับผิดชอบ
อืม
ก็ต้องมาเบิ่ง ก็ต้องมาเบิ่งเกี่ยวของทั้งหมด
อืม
แล้วก็ตายย้อนโควิดอีกโอ้ย
บ่มีไผแลติ
โบยเรียบร้อย
อยากแลก็แลบ่ได้
แลกก็แลกบ่ได้
อืม
เอามือว่านมือก้อนนี่เบิ่งข่าวจนเห็นบ่ พ่อตาย พ่อติดโควิดตาย
อืม
ลูกก็ติดโควิดคือกัน
อืม
เขาเอาพ่อไปฮอดเมมแล้วเขาเอาพ่อขึ้นเผาเมมลูกลงจากรถบ่ได้
อืม
เปิด รถก็ออกมากับบ่ได้ อย่าเอาเชื่อมันติดผู้อื่นซุ่มอยู่หัน
อืม จ้ะ
โอ้ย ที่ว่าจังไดล่ะ สังเวช ทุเรศ
หดหู่หัวใจ
หดหู่หัวใจ
อืม
คือซุ่มตายอยู่บ้าน ซุ่มตายอยู่บ้าน ซุ่มตายอยู่ข้างถนน
อืม
เนี่ย
แล้วพ่อใหญ่ชาลีเป็นอสมบ่
อสม
อืม หาออก ตรวจนำเพิ่นบ่
เว้ยเมื่อวานนี่ไปอยู่เว้น
อืม
ไปอยู่เว้น เขาเอิ้นไอ้มองกักกัน
ศูนย์กักกัน
ศูนย์กักกันผู้
กักตัว
อ่า เอ่อเอียงผู้สิ
ผู้เสี่ยงสูง
ผู้เสี่ยงสูง
อืม
เอิ้น มา มันมีสามสั้น ผู้เสี่ยงกันมาจากกรุงเทพเมื่อวานนี่สองคน
อืม
ก็เลยพ่อใหญ่ชลีเดียวขึ้นไปส่งชั้นที่สาม
ว้าย ย้านพ่อใหญ่ชาลีได้บัดนี้
แล้วเลยไปส่งส่งชั้นที่สาม พ่อกับลูก พ่อให้อยู่ห้องนี้เด้อ
อืม
ลูกสาวให้อยู่ห้องนี้
อืมให้แยกกัน
ให้แยกกันบ้านนี้ผู้พ่อว่าบ่ไปยังดอกพ่อกับลูกตอนนั้นกันก็ได้ดอกแต่โอ้บ่ได้
อืม อืม
อืม ผู้เจ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงต้องอยู่ห้องผู้หญิง
อืม อืม
ผู้ชายผู้ชายต้องอยู่ห้องผู้ชาย
อืม
โอ้คน เราก็ว่าเราบ่เสี่ยงดอก เราไปส่งนักร้อง
ผู้ใดล่ะ
นักร้องนี่เป็นญาติ
อืม
ไปส่งฮอดกรุงเทพแล้วก็ ให้เขาลงไปแล้วเขาก็ไป ร้องเพลงเจ้าของอวยรถกลับมาบ้านเลย
จ้ะ
บ่เลยลงรถ ว่าซั่น
อืม
โอ้
เป็นไห้เนาะโลกก็ได้
ใจยัน เสี่ยงอยู่แล้ว แต่ว่าก็พยายามเต็มที่
อันอยู่ใกล้คีย์บอร์ดน่ะเล่นเป็นนำเขาบ่น่ะ
นะ
ฮะ
เล่นเป็นอยู่
เล่นจั่งใด
เอาเล่นขึ้นเล็กน้อยเล่นนี่นะ
เล่นจั่งใดล่ะ
เล่นขึ้นเล็กน้อยเล่นนี่ไหม
เฮ็ดจั่งใด
เอาเห็นยังก็เล่นนั้นนั่นแล้วเล็กน้อยเนาะจับจับยังไปรถเลย
อ๋อบ่บ่ เล่นเป็นอยู่แต่ว่าเล่นบ่เป็นเพลงติ
เล่นเล่นขึ้นเล็กน้อยนี่ไหม
อืม
เห็นไก่มันก็จับเล่นดิเด็กเล็กน้อย
อืม
เอ้ามัน บอกไม่คือไม่บอกก็เก่าเนาะ
จ้ะ
สมัยตะกี้ผัวเมียเดียวลูกน้อย เอ่อไปเฮ็ดหน้า
อืม
ดำหน้า มีลูกน้อยๆเอาลูก ล่ามลูกไว้ตารางเทียงหน้า ผัวกับเมียกับพากันลงไปดำหน้า อีหยังแล่นมามันก็เล่นเนาะเล็กหน่อยเนาะ
อืม
ไก่มามันก็เล่นไก่หมามามันก็เล่นกับหมา งูเห่ามาสั่นแล้ว
อืม บ่กล้าเล่นบ่
เล่นแล้ว
เล่นอยู่บ่
เล่นแล้ว
เออ
เล่นงูเห่า ชั่วพ่อแม่ขึ้นมา ชั่วพ่อแม่ขึ้นจากหนาน้ำมาเบิ่งตายแล้วลูก
อืม
งูเห่ากับมันนี้ก็อยู่หันละ เกี่ยวกันอยู่หันละกอดกันหยอกกันอยู่หันละ
เออ
จะปฏิกัดกันจะย้ำไหนแล้ว ยังหน่อยตาย สมัยตะกี้มันงูหลายเนาะ
จ้า
ตะกี้เฮงเชียงก็ที่บ้านห้องนี้
เอียงก็บ่เป็นตาย้านส่ำโควิดดอกซุมื้อนี้ <laughs> โอ
มันมาไงเนาะมากับอากาศเนาะ
้ อืม
ก็จะเป็นตะยัน
ย่างโคงโยงโคงโยงมาก็บ่ว่าแล้วเนี่ย
โอ้ยบ่ได้ว่าแล้ว
อืม
พ่อหลบได้ควายชวนคนเขาก็บ่ไปใกล้มันเลยก็แล้วมันบ่ล่ะ
แม่น
เอองัวชนคนเขาบ่ไปใกล้เราก็แล้ว
อืม
อืม รถน้ำถนนก็ พยางน้ำขอบถนนเขาจะไปยางในกลางถนนรถมันก็บ่ชน
อืม
อันนี้โควิด มันมาน้ำอากาศ อันที่จริงแล้วมันเป็นสิ
เป็นจั่งใดพ้อ
อันที่จริงแล้วนั่น
อืม
ว่าต้องว่าจำเป็นต้องไปย่านผู้อื่นดอก คนที่เมืองไหนก็เลย พ่อพ่อว่าดิพ่อว่าดิ
อืม
พ่อคเนว่าเจ้าของว่าดิ
อืม
มันอยู่น้ำทุกคน
อืม
มันมีทุกคนอยู่เนี่ย โควิดเนี่ย
อืม
มีน้ำทุกคน
แต่ไผสิ ออกอาการยามใดติ
อืมแล้วบัดนี้ มันมันเป็นสิ่งแม่ได้ยินเขาว่า อ่างานบวช กับคนที่บ้านเห็นไหม
อืม
ไปอยู่ห้องกันหลายๆเห็นไหมคบอยู่ห้องกัน บ้านเนี่ย มันติดจากผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้เว้ากันมันอยู่จากอ่าจากจากตัวนี่ไหมวิ
อืม
จากตัวนี่ไหม
จ้ะ
มันอยู่น้ำตัวหน่อยนึงไหมอยู่น้ำพ่อนี่ไหม
อืม
เว้ากันไปมันกระเด็นไปหากันปั๊บ มันไปหากันปั๊บ มันเป็นเชื้อเลยเห็นไหม เพราะว่ามันเป็นที่ที่
จ้ะ
ไม่จำเป็นต้องว่าอัน ผู้มาจากกรุงเทพกรุงไทยหรอก เนี่ยจังผู้ในบ้านเขาเนี่ย ถ้าหลายๆคนมาบอกกันแง่งมาตะโกนจะกัน มาร้องใส่กันมาพ่นน้ำขี้มูกน้ำลายใส่กันนี่แม่นแท้ จังซี่นะ
จ้า
มันมันจะเกิดเป็นโรคโควิดลดจังซี่นะ
อืม
เพราะว่างานบวชอยู่สารคามนั่นเขากับมิตรไทยบ้านแม่
อืม
บางงานเราได้สิบสี่คนน่ะ
จ้า ไม่ธรรมดา
เออ ก็แสดงว่าคนซุปนี่นี่ มันมีทุกคนน่ะนะ
จ้า
แล้วมันหายได้นี่บัดเนี่ย วิ มีทุกคนแต่มันหายได้
หายได้ จ้า
เป็นได้หายได้ บัดนี้มันไปอยู่น้ำคน อยู่น้ำคนเนี่ยเขาว่ามันไปอยู่น้ำลำคออยู่น้ำโพรงจมูก
อืม
ชี้มือหามือมันจึงจะลงไปหาปอดหาอย่าง บัดนี้ระยะสามสี่ห้ามือเนี่ย เขากำจัดตัวนี้ออก ทำลายมันเลยมันก็แล้วนะ แต่ว่ามันอยู่ในหัน มันมีการทำลายมัน มันเข้าไปทางในมันเลยเป็นเชื้ออย่างนี้นะ มันออกมาปั๊บไปหาผู้นั้นมันเลยเป็นเชื้ออย่างนี้นะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นสี่อยู่นี่
อืม จ้า